สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับพี่ๆทุกท่านเข้าสู่ T TIREAUTOPART นะคะ ช่วงนี้ค่ะเป็นช่วงเทศกาลงานไถนะคะ แล้วก็เข้าช่วงในการเทศกาลหีบอ้อยด้วยค่ะ ใครต้องการยางรถไถ ยางรถตัดอ้อยนะคะ ติดต่อทางร้านได้เลยนะคะ ทาง T TIREAUTOPART นะคะ เป็นศูนย์รวมยางรถไถทุกประเภทเลยค่ะนะคะ มีสินค้าที่พร้อมจัดส่งให้กับพี่ๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นยี่ห้อ BKT ค่ะ D-Stone ค่ะ Dunlop ค่ะ Apollo ค่ะ หรือ Wakeless นะคะ มีทุกยี่ห้อรวมจบครบที่นี่ที่เดียวเลยนะคะ และที่สำคัญค่ะจำหน่ายปลีกและส่งด้วยนะคะ ราคาดีมากๆเลยค่ะนะคะ ช่วงเทศกาลงานไถนะคะ สินค้าจะขาดสต็อกเป็นจำนวนมากนะ แอดมินอยากให้ลูกค้านะคะจัดเตรียมสินค้านะคะ สั่งซื้อสินค้าล่วงหน้ากันได้เลยค่ะ และที่สำคัญนะคะ ช่วง 10.10 นะคะพี่จ๋าโค้ดส่วนลดเยอะมากๆเลยนะคะ อยากให้ลูกค้านะคะ เก็บโค้ดส่วนลดแล้วก็มาช้อปปิ้งกันนะคะ 10.10 นะลูกค้าจ๋าลดเยอะมากๆค่ะ อย่าลืมมาช้อปปิ้งกันนะนะคะ ติดต่อทางร้านได้เลยค่ะ T TIREAUTOPART ค่ะ